สวัสดีค่ะ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราตลอด 24 ชั่วโมง พบกับเรื่องราวของเทคโนโลยีใกล้ตัวได้ใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ คุณผู้ชมคะ มีคุณผู้ชมท่านไหนไม่ชอบของถูกบ้างไหมคะ ยิ่งถ้าหากว่าเห็นป้ายลดราคาเกิน 50% แล้วก็อย่างน้อยๆ เป็นต้องแวะเข้าไปดูใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะก็เลยทำให้โมเดลธุรกิจในลักษณะร่วมกันซื้อชวนกันช็อปได้ของถูกแบบ Groupon.com เว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จถล่มทลายในสหรัฐอเมริกา จึงกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหลายประเทศนะคะ และก็กำลังเติบโตในประเทศไทย ล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวกันไปกับเว็บไซต์ ncoupon.co.th ของเครือเนชั่นค่ะ โมเดลธุรกิจแบบนี้นะคะกำลังมาแรงค่ะ ง่ายๆ เพียงแค่มีเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อรักของถูกแล้วก็ผู้ขายใจป้ำนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ขายก็มีหน้าที่กำหนดราคาให้โดนใจ กระตุ้นต่อนช้อปปิ้งของลูกค้าให้ทำงานด้วยส่วนลดมหาศาลมาเสนอผ่านเว็บไซต์ค่ะ อาจจะกำหนดนะคะว่าต้องมีคนเสนอซื้อครบตามจำนวนขั้นต่ำในเวลาที่กำหนด จึงจะได้ในราคาพิเศษที่เสนอไว้ค่ะ และถ้าคุณเป็นผู้ซื้อก็มีหน้าที่บอกต่อรวบรวมเพื่อนฝูงที่ต้องการสินค้าเดียวกันให้ได้ตามเงื่อนไขที่ผู้ขายกำหนด และถ้าหากแนะนำเพื่อนให้มาเป็นสมาชิกได้อีก ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะคะ เพียงเท่านี้ละค่ะก็จะได้ของดีราคาถูกถล่มทลาย ส่วนผู้ขายแม้ไม่ได้กำไร แต่ก็สามารถตัดงบโฆษณามา แล้วก็ได้โปรโมทสินค้าผ่านทางสื่อการตลาดอันทรงพลัง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แถมได้ลูกค้ารายใหม่ ๆ ด้วยนะคะ โมเดลธุรกิจในลักษณะนี้ค่ะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญค่ะ ในการที่จะใช้ในการชักชวนคนให้เข้ามาซื้อนะคะ หรือว่าใช้ในการโปรโมทดีลต่างๆ ค่ะ ตัวอย่างเว็บไซต์ในไทยนะคะที่ทำธุรกิจแบบ Groupon นะคะก็อย่างเช่นตามที่เห็นนี้เลยค่ะ มีทั้ง ensogo ncoupon นะคะ แล้วก็อีกมากมายค่ะ หลายคนที่เคยลองใช้แล้วนะคะ ก็บอกว่าประหยัดได้ไม่น้อยทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ยังสงสัยอยู่นะคะ ก็มาติดตามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของรายการค่ะ it24hrs.com นะคะ หรือว่ามาพูดคุยกับเราเสนอแนะเรื่องที่อยากให้เรานำเสนอ แล้วก็มาติดตามกิจกรรมร่วมสนุกกับรายการที่ facebook.com/it24hrs นะคะ พบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัส สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome วิธีใหม่ในการเข้าเว็บ เร็ว